สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พี่ทิวดัมซิ่งครับ ก็เอาสติกเกอร์มาให้ FC ครับ นี่ครับทีเด็ดวันนี้ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ก็คูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปดตู้แอร์ครับ ครับนี่ครับสติกเกอร์ครับ แกะค่อยๆนะครับ มันขาดง่าย ครับ ให้ชม นะ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด SP ครับ ท่อลั่นครับเป็นเทอร์โบครับ สวยงามครับ โอ้ยูทูบเบอร์รถไถซิ่งก็มี นี่ช่องดังๆเลยครับนี่ สาวตองรถไถซิ่ง โอ้ สติกเกอร์คุ้นๆครับนี่ ถ้าเจ้าของสติกเกอร์ยังดู YouTube อยู่ก็ มาดูได้ครับ สาวตองรถไถซิ่งสาวอุบลครับนี่ ก็มีเฟซอยู่นะครับ ไม่คิดว่าจะมีสติกเกอร์สาวตองนะ ของน้องตองครับสร้างยา สติกเกอร์มีแต่ช่องดังๆครับ ทีมงาน เชียร์เยา อ่านผิดอ่านถูกขอโทษขออภัยด้วยนะครับนี่ นายเยลหรือเปล่า เดี๋ยวให้ดูท่อครับนี่ครับท่อครับหม้อก๋วยเตี๋ยวด้วยครับนี่ ครับ พื้นที่แคบครับ ขออนุญาตดูภายในนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูภายในครับ ตู้แอร์ทำเองครับนี่ ครับเดี๋ยวให้ดูภายในครับ โอ้เปิดง่ายมากครับ นี่ครับทีเด็ดโอ้ ครับ ภายในครับมีเครื่องเสียงด้วยครับ มีที่จับโทรศัพท์ด้วยนะครับนี่ อยากลองนั่งดูครับว่ามัน ยังไงครับ ครับผม ขออนุญาตแล้วนะครับ ครับ นี่ครับภายในครับ มีใครอยากฟังเสียงไหมครับ ก็รถ FC ครับก็พาชม ภายในครับนี่ L ห้าศูนย์หนึ่งแปดตัวแอร์ครับ เกียร์ว่างหรือเปล่าเนาะนี่ ครับผม ชาวบ้านจะด่าไหมเนาะ ครับ โอ้เสียงเดี๋ยวให้ฟังเสียงครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงครับ ฟังเสียงกันครับ เสียงกัน เสียงโหดๆเลยครับนี่ ครับเจ้าของรถครับ อู่ช่างบิ๊กเทอร์โบสติ๊กเกอร์เยอะมากครับคันนี้ โอ้ อืมกระหึ่มครับ สุดยอดครับ พื้นที่แคบครับต้องขออภัยด้วยครับ เสียงลั่นๆเลยครับ เทอร์โบครับ ครับพอครับพอ เดี๋ยวน้ำมันหมดครับ เดี๋ยวน้ำมันหมดครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับเจอกันคลิปหน้าครับ